สวัสดีค่ะ มาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุยกับตัวจริงวันนี้จะชวนคุยเรื่องที่มันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาแต่มันส่งผลกระทบต่อชีวิตของคนได้เหมือนกัน นั่นก็คือเรื่องของชื่อนามสกุล ชื่อนามสกุลเนี่ยมันอาจจะทำให้เราโดนฟ้อง โดนหมายศาล มีคดีความก็ได้ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ดิฉันมีตัวอย่างของคนคนหนึ่งนะคะ จะมาคุยกันในวันนี้นะคะ คุณพินโยขันทองค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพินโยคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณพินโยขันทอง นี่เป็นชื่อนามสกุลจริงๆในบัตรประชาชนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่ถือบัตรประชาชนอยู่ทุกวันนี้ครับ
อ่าถือบัตรประชาชนในชื่อนายพินโยขันทองนะคะ
พินโยขันทองครับพอสำเภาสลียอผู้หญิงสระโอยอผู้หญิงครับพินโยครับ
อ่ะ ค่ะ และและก็ขันทองก็คือสะกดตรงๆเลยเนาะขันทอง
ขอไข่ไม่หันอากาศนอหนูทอทหารออ่างงองูครับ
เออ โอเคนะคะ ขันทองเนี่ย เป็นนามสกุลที่ใช้มาตั้งแต่เกิดหรือเปล่า
ตั้งแต่ต้นตระกูลเลยครับ
ต้นตระกูลก็คือพอเราเกิดมาเนี่ยก็ใช้นามสกุล
แล้วก็ใช้กับพ่อครับผม
อ๋อคุณพ่อใช่ไหมคุณพ่อก็สืบทอดมาจากคุณปู่อย่างเงี้ยเหรอ
ครับผม ใช่ครับครับ
อ๋อ อ่ะที่ชวนคุณพินโยขันทองมาคุยกันในวันนี้นะคะคุณผู้ชมครับเพราะว่าคุณท็อปค่ะดีเจท็อปสราวุธพลอยประดับที่ไปคุยกับนักร้องลูกทุ่งทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่าคุณพินโยขันทองเนี่ยเป็นพ่อของนักร้องเด็กคนหนึ่งที่กำลังโด่งดังนะคะนั่นก็คือน้องปลื้มใช่ไหมคะ
ใช่ครับน้องปื้ม
อ่า
ห้าจี ครับ
น้องปลื้ม ห้าจี น้องปลื้ม ห้าห้าจี
ครับ
ผลงานตอนเนี้ยเป็นเพลงอะไรบ้างคะคุณพินโย
อ่าซิงเกิลแรกก็เป็นเลาะธงหรือว่าเลาะทุ่งนะครับก็ร้อยสิบหกล้านแล้วครับ
โอ้โห ร้อยสิบหกล้านวิวเหรอ
ร้อยสิบหก ใช่ครับเจ็ดเดือนครับร้อยสิบหกล้านวิวครับ
เออเออเออโอ้โหแล้วแล้วแล้วมีเออ
แล้วก็ ซิงเกิลสองก็มีอยากกินปีโป้ครับ
อยากกินปีโป้เออเออเออ
ครับผมแล้วก็ล่าสุดนี้ก็อยากอ่าเห็นเอื้อยนอกใจอยากเป็นไอรอนแมนกำลังแรงมากครับเดี๋ยวนี้ครับ
เห็นเอื้อยนอกใจอยากเป็นไอรอนแมน
ไอรอนแมนจะสิบล้านแล้วครับสองอาทิตย์ครับ
ไอรอนแมนอืมเพิ่งมาใหม่ๆเลยใช่ไหมซิงเอ่อซิงเกิลอยากเป็นไอรอนแมนเนี่ยอ๋อ
ใช่ครับ ครับผม
น้องปลื้มเนี่ยเป็นลูกชายแท้ๆเลยเนาะ
แท้ๆเลยครับ
เออแล้วยังไงทำไมเขาถึงมีซิงเกิลออกมาแล้วก็มีผลงานโด่งดังได้เขายังไงทำไมลูกชายถึงมาเป็นเป็นนักร้องเด็กได้อะคะ
ก็คือมีอยู่ว่าเขาจะติดตามไปกับผมตั้งแต่เขาก็อย่างว่าผมแยกทางกับแม่น้องนะครับตอนน้องได้หนึ่งเดือน
ค่ะ อ๋อ
หนึ่งเดือนแล้วผมไปเล่นตลกที่ไหนผมก็บางทีให้นักดนตรีอุ้มมั่งแล้วก็ให้คนขับรถตู้ป้อนนมเลี้ยงเวลาผมแสดง
อ๋อ คุณพินโยขันทองนี่มีอาชีพเป็นนักแสดงตลกเหรอคะ
ศิลปินตลกประเทศไทยครับ
อ๋อศิลปินตลกประเทศไทยประจำอยู่วงไหนอะไรยังไงคะคณะไหนคะ
ใช่ครับ ปัจจุบันนี้ผมไม่ได้เอ่อประจำคณะไหนผมฟรีแลนซ์แต่ผมใช้นามสกุลคำว่าชะชาชากับพี่โหน่งครับเพราะว่าผมอยู่พี่โหน่งมาแบบสนิทคุกคีเลยครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อเคยเล่นวงชาชาชากับพี่โหน่งชาชาชามาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
พี่โหน่งเป็นอาจารย์คนแรกครับ
เออแต่ตอนนี้เป็นนักแสดงตลกที่เรียกว่าเป็นฟรีแลนซ์อย่างนี้เหรอคะ
ฟรีแลนซ์แต่ก็มีไปประจำวงเพลงลูกทุ่งอย่างเงี้ยก็คอยดูแลลูกชายอย่างเงี้ย
เออ เออทุกวันนี้เออไปดูแลลูกชายที่เป็นนักร้องลูกทุ่งแล้วคุณพ่อก็ไปเล่นเล่นตลกประจำวงลูกทุ่งด้วย
ครับ จำแจมลูกแล้วก็จำแจมนักร้องคนนี้ครับเน็ตไอดอลบ้านนาครับเด็กคนนี้
เออเหรอ <laughs> อ่ะเดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องลูกชายตอนนี้คุยเรื่องคุณพ่อก่อนคุณพ่ออ่ะกลับมาเมื่อกี้ถามถึงพินโยขันทองนามสกุลขันทองเนี่ยใช้มาตั้งแต่เกิดใช่ไหมเป็นนามสกุลของคุณพ่อถูกปะ
ของ ครับ ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็คุณปู่คุณปู่ก็พ่อของคุณปู่คุณทวดอะไรเงี้ยก็คือขันทองมามาตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับตั้งแต่ ปู่ปู่ปู่ยันซุปเปอร์ปู่เลยฮะ
เออ
ยันซุปเปอร์กงนะฮะ
ซุป <laughs> เป็นคนจังหวัดอะไรคะเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ยันเป็นซุปเปอร์กง ผมเป็นคน คนอุดรครับ
คนอุดรเพราะฉะนั้นญาติพี่น้องที่ใช้นามสกุลขันทองเนี่ยส่วนใหญ่อยู่จังหวัดอุดรธานีเหรอคะ
มีทั่วประเทศครับ
อืม
แต่ต้นกำเนิดที่ผมพอรู้ๆพอสืบมารู้ว่าออกมาจากทางสุรินทร์ครับเป็นคนเลี้ยงช้างครับออกมาจากสุรินทร์แล้วย้ายมาอยู่ขอนแก่นที่ชนบทครับแตกแยกออกมาฮะ
อืม อ๋อ อ๋อเพราะฉะนั้นคนนามสกุลขันทองเนี่ยเอ่อในภาคอีสานเนี่ยก็น่าจะมีเยอะเนาะ เยอะไหมคะ
เยอะฮะทางใต้ก็เยอะฮะเยอะมีทุกภาคอะครับ
มีทุกภาคใช่ไหมคะแล้วแล้วเราถือว่าเราสกุลเดียวกันไหมเรารู้จักกันไหมคนในนามสกุลขันทองเนี่ย
ครับผม ไม่ครับ
อืม
บางบางทีอย่างอย่างพี่ชายผมเนี่ยก็ชื่ออุทัยขันทอง
อืม
มีเพื่อนมาขอเป็นเฟซก็เขียนเหมือนกันชื่อเหมือนก็ชื่ออุทัยเหมือนกันครับก็มีอีกหลานอย่างเงี้ยก็เหมือนกันกับเพื่อนในเฟซก็ชื่อเดียวกันเขียนเหมือนกันนี่ครับเยอะฮะ
อืม อืม อืมก็คือนามสกุลขันทองเหมือนกันเนี่ยใช่ไหมบังเอิญนามสกุลเหมือนกันและบังเอิญชื่อเหมือนกันโดยที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ครับผมครับ
อ๋อ อ่ะแต่พินโยเนี่ยเป็นชื่อตั้งแต่เกิดหรือเพิ่งมาเปลี่ยนคะ
เปลี่ยนได้ประมาณสามสิบสี่สิบปีแล้วครับตามคำของพระอ่าอาจารย์แนะนำครับ
อ๋อ อ๋อแต่นั่นก็แสดงว่าใช้พินโยมานานแล้วเหมือนกันนี่สามสิบสี่สิบปีแล้วถูกปะ
สาม สามสิบ ครับผม
อ๋อใช้นามสกุลพินโยชื่อพินโยนามสกุลขันทองมาสามสี่สิบปีแล้วเนาะ ถูกปะ
ครับผม
อ่ะแล้วยังไงมันมีปัญหาอะไรคะชื่อพินโยขันทองเนี่ย
ครับ มี มีกรณีคือว่ามีลงเฟซนะครับเวลาลูกชายผม
เออ
ปล่อยเพลงออกไปแล้วก็บอกใครกดติดตามหรือเราจะสุ่มจับฉลากแจกรางวัลเสื้อของลูกชายผม
เออ
อย่างนี้ฮะใครอย่างเงี้ยเราก็แจกคนนั้น
เออ ค่ะ
แต่พอดีผมลงรูปเสื้อลูกผมเขาว่าเลาะท่งนะครับลงไปแล้วมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งที่ไม่ใช่เพื่อนเฟซเฟซผมแต่ว่าเข้ามาคอมเมนต์ครับว่า
เออ เออ
ไอ้ขี้โกง
ฮะ เขามาคอมเมนต์ว่าไอ้ขี้โกง เออ
ใช่ครับคำแรกเลยที่ผมเจอเลยครับ
เออ เออ เออเออแล้วไงแล้วไง
ผมก็เลยถามว่าขี้โกงอะไรครับนี่ผมไม่รู้จักคุณคุณมาพูดให้ผมอย่างนี้ได้ไงครับ
เออ เออเออเออ
เขาเลยบอกว่าคุณโกงก็คุณหลอกว่าคุณจะส่งเสื้อที่ฉันสั่งซื้อไปให้แต่คุณไม่ส่งฉันเสียหายอย่างเงี้ย
เออ เออ
ผมเลยบอกอะไรพอดีเพื่อนในเฟซที่เขามาอ่านดูผมก็ผมก็เลยลงเฟซต่อเลยครับผมก็แคปหน้าจอมาว่า กรณีที่บุคคลชื่อพินโยนี่ไปขายของไม่ใช่ตัวผมนะครับ ผมกลับเลยครับว่าไม่ใช่ผมแล้วทีนี้เพื่อนในเฟซผมบอกว่า ประเทศเราเนี้ยอยู่ยากนะมันหลายคอมเมนต์เข้ามาครับ
อืม อืมอืม
อ่าคือคือบุคคลที่เข้ามาคอมว่าคอมเมนต์ว่าผมไอ้ขี้โกงนี่คือว่าเขาโดนหลอก
ไอ้ขี้โกงเออ
บุคคลนี่คือโดนหลอกมาก่อนแล้วครับ
อ๋อบุคคลคนเนี้ยเขาถูกคนที่ใช้ชื่อว่าพินโยขันทองไปหลอก
โดนหลอกครับ
เหรอ
ใช่ครับ
ไปหลอกขายของให้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ให้โอนตังค์ให้แล้วส่งสินค้าแต่ไม่ส่งครับ
อ๋อ อ้าวแล้วยังไงอะ ทำไมเขา
แล้วชื่อธนาคาร
เออ เออเชิญค่ะ
ชื่อธนาคารเป็นของไทยพาณิชย์
อืม
กสิกรมีสองอันพินโยขันทองชื่อเหมือนผมนามสกุล เขาก็เลยเข้าไปค้นหาใน Google หรือ คอมเมนต์หานะฮะไปหาชื่อผมว่าพินโยคือใครมันขึ้นรูปผมทีนี้ครับ
เออ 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 อ๋อ
เขาก็ไปลงรูปผมด่าผมประจานว่าผมขี้โกงเป็นพ่อของศิลปินลูกก็เป็นนักร้องดังทำไมต้องมาโกงเขา
อื
ผมก็เลยอ้าวมันเสียถึงลูกผม
ม อ๋อเสียถึงลูก
อย่างนี้
เอ่อน้องปื้มที่เป็นศิลปินน้องปื้ม ห้าจี เนี่ยชื่อจริงชื่ออะไรคะน้องน้องปื้ม
ชื่อถาปกรณ์ขันทองครับ
ถาปกรณ์ขันทองอ๋อน้องลูกชายเนี่ยเป็นนักร้องน้องปื้ม ห้าจี ก็ใช้นามสกุลขันทองถูกปะ
ขันทองครับ
อ๋อแล้วก็คุณพ่อ
เป็นศิลปินนักเพลง
เออเป็นศิลปินเนาะเออคุณพ่อพินโยขันทองอยู่ๆก็มีคนมาด่าว่าเป็นไอ้ขี้โกงเป็นพ่อของนักร้องดังทำไมไปโกงคนอื่นอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ใช่ครับ ใช่ลูกก็กำลังดังเพลงก็กำลังฮิตแต่ทำไมพ่อต้องไปหากินวิธีนี้ไปหลอกเขาอีก
เออ เออ
ผมก็งง
เออ
ผมก็แบบไม่ได้แล้วผมก็ไปปรึกษา
อืม
ผู้นำทีมงานหัวหน้าวงของที่ลูกผมอาศัย อยู่อาศัยกินกับเขานี่ครับ
อืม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 
เขาก็รับรู้แต่วันแรกวันแรกแล้วผมก็เลยบอกว่าผมไม่ได้โกงนะครับนี่คืออะไร
อืม
แต่ผมก็เลยเอาที่เขาบอกว่าเขาส่งที่ว่าผู้หญิงคนนั้นหลอก เป็นหน้าเฟซมาให้ผมดูว่านี่คือคนนี้ผมก็เลยแค่ว่าบุคคลคนนี้คือผมไม่รู้จักแล้วใช้ชื่อผมผมไม่รู้จักแต่บุคคลที่โดนเอารูปที่อยู่หน้าเฟซที่คนโดนหลอกส่งมาให้ผมไปลงบุคคลนั้นปรากฏตัวครับ
อ้าวเหรอเขาปรากฏตัวด้วย
ปรากฏตัวครับ
เออเป็นใครคะ
มาปรากฏตัวว่า คุณอย่ามาว่าให้ฉันอย่างนั้น อย่ามาใส่ร้าย ฉันมีบุคคลมีชื่อมีตัวตนจริง
เออ
คุณมากล่าวหาว่าฉันโกงได้ไงเอาก็นี่ไงครับ เขาส่งมา พอต่อว่าต่อว่ายันผมแคปไว้หมด จนถึงทุกวันนี้ผมยังมีหลักฐานอยู่ครับ
เออ เออ
ผมแคปผมแคปไว้ยันผมสอนว่า คุณเป็นถึงพยาบาลเลยนะครับ
โอ
คุณวุฒิการศึกษามี
้
ผมจบแค่ป หก ผมความรู้ไม่เยอะ แต่ผมใช้กับคุณคำว่า คุณครับขอโทษนะครับ กรุณาใช้คำสุภาพ แต่คุณเหมือนคนไม่มีการศึกษาเลยเป็นถึงพยาบาล
อ่า
คุณด่าคุณอะไรแม้กระทั่งคำว่า โอเค ผมไม่เอาเรื่องคุณก็ได้คำว่าคำว่าขอโทษคำเดียวก็ไม่มีครับ
อ่าเดี๋ยวก่อนนะ
เหมือนเขาไม่ได้เรียนมา
คุณคุณพินโยสรุปว่าทีแรกเนี่ยคุณโดนว่าว่าไอ้ขี้โกงโดยที่คุณน่ะไม่ไม่รู้เรื่องเลยแต่ก็มีคนที่ชื่อพินโยขันทองเนี่ยออกมายอมรับแล้วว่าเขาอะชื่อพินโยขันขันทองอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ ใช่
อ๋อแล้วเขาเออเออ
ใช่ยันผมยันผม
เชิญค่ะ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมก็เลยอธิบายว่า เนี่ยคุณไปใช้ชื่อผมเนี่ยแต่คุณผมก็เลยอ่าแคปแล้วผมแก้ไขที่ผมขีดตัวหนังสือสีแดงให้อ่ะคนที่โดนหลอกว่าทำไมเขาลงท้ายด้วยคำว่าโอนตังแล้วกรุณาบอกด้วยนะคะ
เออ
ผมเป็นผู้ชายผมจะเป็นนะคะทำไมครับ
อืมคนที่ชื่อพินโยขันทองคนนั้นเนี่ยเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์แล้วก็ใช่ไหมใช่ไหม
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วแล้วที่สุดแล้วเนี่ยเราได้เคลียร์กันไหมเราได้เคลียร์กันไหม
ดันผมด่าอ่าไม่ใช่ด่าคือผมสอนว่า
เออ
คุณอย่างนั้นอย่างนี้ คุณก็ไปแก้อะไรผม ผมยังแคปไว้แต่ถ้าถ้าอธิบายตอนนี้ก็คือว่ามันจะดูไม่เข้าใจกับผม แต่ถ้า บุคคลนั้นได้อ่าน หรือบุคคลอื่นได้อ่านที่ผมแคปแล้วไปซีล็อกปริ้นออกมาเนี่ย
อืม
เขาจะบอกว่าผมนี่ เรียนอ่าอ่าจบอะไรมาเหมือนคนจบสูงมามากครับ ใช้คำแล้วก็การสอนผู้หญิงคนนั้นว่าอย่างนี้อย่างนี้เหมือนผู้หญิงคนนั้นเป็นเด็กที่ว่าไม่ได้รับการศึกษามาเลยครับ
อืม อืมอ่ะนั่น
ที่ผมแคปไว้
อ่ะอ่ะอันนั้นเป็นเรื่องหนึ่ง
แต่เขาเป็นถึงพยาบาลนะ
อ่ะอันนั้นเป็นเรื่องหนึ่งเข้าใจผิดพินโยขันทองเหมือนกันเราก็เลยถูกหาว่าขี้โกงหลังจากนั้นมีเรื่องอะไรอีกคะที่ชื่อเหมือนกันเนี่ย
ใช่ ครับ ครับ ก็ ก็มีเข้ามาเรื่อยๆแล้วมีเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็บอกว่า
เออ
อ่าขอโทษนะคะ รู้จักบุคคลชื่อพิญโยขันทองเปล่าคะ
เออ
เขาขายสินค้าเขาไม่ส่งให้ให้หนู รู้จักครับ แต่ไม่ใช่ตัวผมรู้จักคือชื่อผม
อืม
แต่ไม่ใช่ผม แล้วชื่อธนาคารอย่างกรุงเทพ ผมสี่สิบสามปี ผมไม่เคยเปิดบัญชีของกรุงเทพเลยครับ ไปเช็คธนาคารได้
อืม
แล้วอย่างว่าผมโกงนะฮะ งั้นเขาจะมีหมายเลข
เออ
บัตรประชาชนไว้ไปทำไมครับ นั่นคือไพ่ใบสุดท้าย
อืม
เขาไปเปิดธนาคารอะไร
อืมอืม
มันต้องเป็นเลขของบัตรประชาชน แต่ไปตรวจดูว่าใช่ของผมไหม เดี๋ยวนี้ล่าสุดปรากฏที่ลพบุรีครับธนาคารนี้ครับ
อืม เออ อ๋อเหรอ มีคนไปเปิดในชื่อพินโยขันทอง
ครับ
แต่ถ้าเราไปตรวจสอบจะรู้ว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยคนละเลขกัน
ไม่ตรงไม่ใช่ผม
อ๋อไม่ตรงกันใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วมันมีแบบหนักๆถึงขนาดว่าเป็นเป็นคดีความเป็นคดีความถึงตำรวจถึงอะไรอย่างนี้เลยป่ะ
ครับ มีเข้ามาทุกวันนะครับ
อ๋อทุกวันเลยเหรอ
มีเข้ามาทุกวันแบบทุกว่า ผมท้อผมบอกอะไรนักหนาแล้ว
เออ
นักร้องคนนี้ดังมากเขาอยู่กับผมผมอยู่เขาเหมือนพี่น้องกันนอนด้วยกันกินด้วยกันเขาบอกพี่ไม่จบไม่สิ้นเหรอไม่ไหวแล้วพี่ต้องไปแจ้งความไว้นะมันมาอะไรยังไง
เออ เออ อืม อืม
ผมอยู่กับพี่มาตลอดถ้าผมเห็นพี่โกงเขามาพี่จะขอตังค์ผมตลอดพี่ก็รวยไปแล้วดิ แล้วพี่อยู่กับผมมาหลายปีผมไม่เคยเห็นพี่เอาเสื้อผ้าเด็กมาขายแล้วมันก็
อืม เออ
ยังไงครับผมก็เลยมาแจ้งความแล้วทีนี้มีมาทุกวันทุกวัน
ยังไงมีมานี่คืออะไรหมายศาลเหรอหรืออะไรใบแจ้งความหรืออะไรยังไงคะที่มีมาเนี่ย
ยันแม่ผม คนโดนโกงครับคนโดนโกงโทรมาด่ามั่งส่งแคปอะไรมาด่าผมต่างๆนานาผมแคปไว้หมดทุกคนทุกวันเนี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วเคยมีหมายศาลมาถึงบ้านเอ่อที่จะแจ้งความเอาผิดบินพินโยคันขันทองอย่างนี้เลยก็มีไหมคะ
มีครับและกรณีนี้ตำรวจว่าถ้ามึงไม่โกงเขาเขาจะรู้จักบ้านเลขที่ที่อยู่ตำบลของมึงภูมิลำเนาของมึงได้ไงรู้ครับคนเราไม่โง่ครับเขาเข้าไปดูในเฟซ
เออ เออ
มีมีที่อยู่หมดนะครับของผม
อ๋อ
ว่าผมทำทำงานอะไรที่อยู่ของผมลงเฟซไว้นะครับข้อข้อมูลนะครับ
อ๋อ อ๋อเข้าใจละเข้า
เขาไปจากตรงนั้นแล้ว
อือหือ
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ไปเอาดึงมาจากตรงนั้นจริงๆฮะ
อ๋อผู้หญิงที่ที่ใช้ชื่อพินโยขันทองแล้วก็
ไม่ไม่ได้ไม่ได้คนที่โดนหลอกเนี่ยเขาไปแจ้งความจับผมว่าบุคคลคนนี้ชื่อพินโยบ้านอยู่บ้านเลขที่นี้เท่านี้
อ๋อ อ๋อ
เขาไปดึงมาจากเฟซผมครับ
อ๋อ
เขาก็เลยไปดำเนินความแจ้งตำรวจตำรวจก็เลยตามไปบ้านเลขที่นี้เลยครับ
อ๋อคือในใน Facebook ของคุณพินโยขันทองเนี่ยลงบ้านเลขที่จริงของเราไปด้วยถูกปะ
ทุกอย่างครับ
อ้าวแล้ว
อาชีพการงานแม้กระทั่งว่า
เออ แล้วเราลงทำไมจริงๆใน Facebook เขาเราไม่ลงเราไม่ลงบ้านเลขที่จริงเบอร์โทรศัพท์จริงก็ได้นะ
เพราะผมคนจริงครับผมคนพูดตรงผมไม่เคยหลอกรูปก็รูปผมบางคนชื่อชื่อแฟรงค์แต่รูปเป็นรูปภูเขามันคืออะไรผมพินโยผมก็รูปผมที่อยู่บ้านผมแต่ผมไม่เอาเลขบัตรประชาชนเท่านั้น
อ๋อ เออ อ๋อ คนที่เขาเนี่ย
แล้วบาง
คนที่เขาส่งมาที่บ้านเนี่ยเพราะเขาเอาบ้านเลขที่เราเนี่ยจากที่เราลงเฟซมา
ใช่ครับ
แล้วเขาถูกคนที่ชื่อพินโยขันทองโกงอ่ะเขาเลยโทรมาหาเราส่งมาหาเราอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วเขา แล้วเขา เขาเอ่อไปเอา
เออ
เขาแคปไปแจ้งความแล้วเขาดึงเอารูปว่าผมอยู่ในวงการเขาก็เอารูปจากนี้ไปแจ้งความครับ
เออ อ๋อ
แล้วเขาก็ตามไปแล้วคนที่ลำบากคนที่กินไม่ได้นอนไม่หลับคือแม่ผมแก่ๆแล้วเป็นโรคหัวใจด้วยจะร้องไห้ทุกวันนะ
อืม อืม อ
ว่าลูกจะโดนจับว่ามึงไปทำอะไรผิดเหรอเขาแจ้งจับมึงเดี๋ยวนี้หมายศาลผู้ใหญ่บ้านก็มาหาเดี๋ยวนี้มาทั้งเช้าทั้งเย็น
ืม อืม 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 อืมอืม อืม
มึงไปโกงอะไรเขาลูกทำไมกูไม่เคยเห็นได้ข่าวว่ามึงไปโกง
อ๋อ
แม่คืออะไรแม่ใจเย็นๆแม่ไม่ต้องไปเดือดร้อน มันไม่ใช่ผมนะแม่ยังไงก็ไม่ใช่
อืม อืม
แม่คนเราอ่ะ ถ้าฉลาดนะแม่ก่อนจะแจ้งความจับเขาอะเช็คให้ดีแล้วก็ไปที่อำเภอครับว่าชื่อบุคคลนี้ประเทศไทยแต่ว่าชื่อแต่พินโยบุคคลอื่นยังชื่อคล้ายกันเยอะกว่าผมอีกด้วยครับที่อำเภอครับไปเช็คครับคนมีสมองครับ
เออ อ่ะ เออแต่ว่าพอมีกรณีแบบเนี้ยเราถูกแจ้งความเพราะว่าเข้าใจผิดเนี่ยเราได้เอาไอ้ความเข้าใจผิดเนี่ยไปลงบันทึกประจำวันหรือไปแจ้งความเป็นหลักฐานไว้ไหมคะ
พอหลังจากวันนั้นมาปุ๊บผมแจ้งแล้วผมก็เลยคุยกับผู้หญิงคนนี้ว่า
เออ
ผมไม่ใช่นะ เออถ้าคุณอยู่จังหวัดอื่นโอเคแต่นี่คุณเป็นญาติกับผู้ใหญ่บ้านที่ผมอาศัยอยู่คุณลองไปเช็คว่าบุคคลนี้
เออ
ทำอาชีพอะไรอะไรยังไงยันผู้ใหญ่บ้านมาบ้านผมมาคุยกับแม่ผม
เออ
ผู้ใหญ่บ้านบอกไม่ใช่นะ เขาทำอีกอย่างเขาแล้วก็เขาเป็นลูกเขารู้จักครอบครัวผมดีครับ
เอออ๋อก็
ผมก็เลยคุยกับเขา
ก็แสดงว่าคนคนที่เขาปลอมเออคนที่เขาไปโกงคนอื่นเนี่ยเขาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีเหมือนเราด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่าเขาอยู่ที่อื่นแต่บุคคลที่โดนโกงเนี่ยเขาไปตามเอาหน้าเฟซว่ากดพินโยของเรามันจะขึ้นรูปผมขึ้นอะไรผมหมดเลยเขาก็เลยไปเอาที่อยู่ตรงนั้นเพื่อไปแจ้งความจับผมแต่เขาไม่รู้หรอกว่าผมไม่ได้ทำหรืออะไรคืออย่างนี้ฮะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะค่ะเหตุการณ์แบบเนี้ยที่ถูกเข้าใจผิดนะแล้วก็เวลากด Facebook พินโยขันทองก็ขึ้นเป็นรูปเราไหมมันเกิดขึ้นหลังจากที่ลูกชายเราเนี่ยน้องปลื้ม ห้าจี เนี่ยเริ่มโด่งดังขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อก่อนหน้านี้ไม่เคยมีปัญหาถูกปะ
เขาก็เอา อ่าก็มีเขาเอาชื่อผมนามสกุลผมแล้วเขาเอารูปลูกผมกับผมไปแปะไว้หน้าเฟซเขาแต่เลขบัญชีเวลาโอนเงินมันไม่ใช่ของผมอะ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าเข้าใจแล้วเพราะเวลาถ้าเราโอนบัญชีเนี่ยถ้าเราบัญชีปกติมันก็จะขึ้นแต่ชื่อชื่อตรงกันเขาก็ใช้ชื่อบัญชีนั้นแต่คนที่โอนให้เนี่ยมันไม่ได้ไปตรวจสอบว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนตอนตอนเปิดบัญชีมันเลขอะไรถูกไหมอ๋อ
ใช่ มันเช็คเลขบัตรกันไม่ได้ ต้นนะฮะต้นนะฮะ
ค่ะ
บางทีคนเราห้าสิบปีเนี่ยอยู่กับบัตรประชาชนตั้งแต่ตัวเองเกิดยังจำเลขบัตรประชาชนตัวเองไม่ได้เลยครับ
แล้วคุณพินโยจำคุณพินโยจำเลขตัวเองได้ไหมเลขบัตรประชาชนได้ไหม
ใครจะไปเช็คล่ะครับ ได้ครับ
อ๋อได้เออดิฉันก็จำได้ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกอ่ะปัญหาอย่างเงี้ยปัญหามันเกิดขึ้นอย่างนี้แล้วเนี่ยมีคนแนะนำว่าให้ไปแจ้งความเป็นหลักฐานไว้ว่าเราเนี่ยพินโยขันทองคนเนี้ยไม่เคยไปโกงใครได้ไปแจ้งความได้ยังคะ
ใช่ พอหลังจากนั้นผมก็บอกว่าผมติดธุระอยู่ต่างจังหวัดผมต้องไปแจ้งตรงที่ว่าผมพักอยู่ผมก็รอกว่าผมจะได้เข้ากรุงเทพบางทีผมไปคอนเสิร์ตผมไปต่างจังหวัดเป็นเดือนอย่างเงี้ยไปพักอยู่บ้านน้องบ้านญาติอย่างเงี้ยกว่าผมจะเข้ามามันก็มีโจมตีเข้ามาโกงโอนตังคืนคนเสียหายหนูทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกคุณมาโกง
เออ เออ อืม อืม อืม
ผมบอกไม่ใช่ผมอย่างเงี้ยไม่ใช่คนนั้นก็เข้ามาเข้ามาอยู่เงี้ยยันคนที่ว่าไปแจ้งความผมผมเลยบอกว่าคุณไปด่าผมคุณแจ้งความจับอย่างเงี้ยคุณหมิ่นประมาทผมนะครับ
อืม
คุณใส่ร้ายผมนะครับผมฟ้องคุณได้นะค่าเสียหายนะครับ
อืม
คุณทำให้ผมเสียชื่อเสียงไม่พอลูกผมอีกผมเดินในสังคมนี้ได้ป่ะครับกับลูกเฮ้ยพ่อไอ้นักร้องดังไอ้เด็กคนนี้แม่งโกงอย่างนี้ใช่ป่ะครับผมฟ้องร้องได้พอผมคุยอธิบายเสร็จปุ๊บเขาไปถอนแจ้งความเปรียบเสมือนว่าเขาแจ้งความเท็จแล้วครับถอนแล้วครับเดี๋ยวนี้
อืม อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อแล้วมันจะเออ
แล้วความ
มันมีปัญหาแบบเนี้ยเออเออ
พอมาเรื่อยๆหนัก หนัก
เออเออมันมีปัญหาแบบเนี้ยเราทำยังไงเราเปลี่ยนชื่อดีไหมเปลี่ยนชื่อดีไหมคะ
ผมจะเปลี่ยนหนีความจริงทำไมผมไม่ได้ทำผิดคนไปเปลี่ยนก็เหมือนหนีคดีดิ
เออ
ผมไม่ได้ผิดผมจะไปเปลี่ยนทำไมอ่ะ
เออ
ไอคนเนี่ยมันต้องหนีคดีมันต้องไปเปลี่ยนชื่ออื่นไปเรื่อยมันทำผิดผมไม่ได้ทำผิดผมจะไปเปลี่ยนทำไมอ่ะ
เออ
จะบ้าหรือคุณผมไม่เปลี่ยน
โอเค
ชื่อผมดีแล้ว
โอเคดิฉันผิดเองดิฉันผิดเองขอโทษขอโทษเราชื่อเราเราใช้มาตั้งนานเนาะสามสิบสี่สิบปีใช่ไหม
เออแต่คนอื่นมาแอบอ้างจะให้เราเปลี่ยนหนี
โอ้โอ้
หนีคนโกงเหมือนเราหนีคดีความเหมือนเราทำผิดดิ
โอ้ดิฉันขอโทษ <laughs> ขอโทษคุณไม่ต้องเปลี่ยน
เหมือนเราหนีความ นี่เราก็ต้องบอกเออผมไม่ได้หนีผมยืนยันว่าตัวตนผมจริงจริงผมหน้าที่ตรงนี้ทำงานตรงนี้ผมไม่ได้หลอก
เออเออเออ เออเออเออ
แล้วผมจะเปลี่ยนชื่อผมหนีถ้าผมเปลี่ยนหนีปุ๊บนั่นไงมันโกงมันหนีมันกลัวความผิดถูกป่ะครับ
โอ้เออเออเออเข้าใจแต่อย่างนี้ไงอย่างนี้ไงคนที่ใช้ชื่อพินโยขันทองแล้วไปโกงคนอื่นทำให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นเราเนี่ยมีคนเดียวใช่ไหมหรือมีคนอื่นอีก
มีเยอะมากครับมีมาเรื่อยๆแล้วส่วนมากก็จะเป็น
เออ
แม่ค้าออนไลน์เหมือนกันขายสินค้าด้วยกัน
อืม
ยันหลายๆหนักเข้าหนักเข้ามีผู้หญิงนะบอกว่าพี่หนูขอเงินคืนอะไรนะครับเงินอะไร
อืมอืม
หนูโดนล่าสุดสามพันกว่าบาท ผมก็เลยบอกว่านี่บุคคลคนนี้คือแอบอ้างเอาชื่อผมไปแอบอ้างเขาออกมาแต่วันแรกที่ผม ลงเฟซไปว่าไม่ใช่ตัวผม ผู้หญิงคนนั้นก็เลยขอจากผมว่าหนูขอเฟซเขาได้ไหมได้ผมส่งแล้วเขาก็เลยไปตอบโต้กันทีนี้แล้วไอ้น้องคนที่ขอผมที่ว่าโดนส่งแคปมาให้ผมเลยครับทีเนี้ยเขาเจอกันอีกแล้ว
เออ เออเออเอออ่ะ
แล้วผู้ผู้หญิงที่โกงที่ใช้ชื่อว่าพินโยเนี่ยเขาบอกหนูทำงานพยาบาลมั่งหนูอยู่ขายเสื้อผ้าออนไลน์แต่ แต่ทางร้านเขายังไม่โอนนะคะต้องรอให้ทางร้านอนุมัติโอนคืน อ้าวแล้วน้องผู้หญิงคนนั้นบอกว่าแล้วคุณโกง แล้วคุณเอาชื่อของศิลปินนักแสดงเขาไปเนี่ย คุณไม่สงสารเหรอใครคือนักแสดงใครหนูไม่รู้จักแต่เดี๋ยวทางร้านโอนคืนให้นะคะเนี่ยผมยังแคปไว้หมดหลักฐานผมมี
อืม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 เหมือนว่าเหมือนว่าเขาเขาเจตนาเหมือนกันเนาะเพราะเขาเห็นว่าเราเนี่ยเออมีลูกเป็นศิลปินมีชื่อเสียงเขาก็เลยแอบใช้ชื่อเราใช่ไหม
ผมจบป หก
แล้วเราเราเราได้เคยไปตามไหมว่าคนที่เขาแอบใช้ชื่อพินโยขันทองเนี่ยเขาชื่อนี้จริงๆตามบัตรประจำตัวประชาชนหรือเปล่าหรือเขาแอบอ้างใช้ชื่อเราคะ
ครับผม ไอ้กรณีนี้อาจจะมาเปลี่ยนแต่บ้างช่วงหลังนี้นะครับ
อ๋อ
แต่พอผมเข้าไปดูจริงๆแล้ว โทษนะครับเขาอยู่ที่ภาคเหนือครับบุคคลคนนี้ วันแรกที่เจอกับผมที่ว่าตอบโต้ผมที่ผมสอนเขาจบปริญญาตรีผมจบแค่ป
อ๋อ
หก
อืม
แต่ผมไปสอน เนี่ยมันคือว่าเขามาจากจังหวัดที่อยู่ภาคเหนือนามสกุลนี้ตัวนี้เขามีอาชีพตรงนี้จริง
อืม
ผมเลยบอกคุณมีอาชีพดีการงานก็ดีการ ศึกษาฐานะครอบครัวคุณดีแต่ทำไมคุณยังโกง คุณไม่สงสารผมบ้างเหรอ
อืม
เขาก็บอกเขาทำมาหากินอ้าวผมก็ทำมาหากินแต่คุณมาทำในพื้นที่สมองของผมเนี่ยมันมันไม่ถูก
อืมอ่าอ่าอย่างนี้แล้วเรา
แล้วล่าสุดล่าสุดเลยครับ
อ่าล่าสุดอะไรคะ
เอาล่าสุดนะครับ
อ่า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 
ผมลงเฟซบอกว่าบุคคลคนนี้แอบอ้างชื่อผมมาให้ผมเสียหายนะครับ
อ่า
โทษครับผมไม่กลัวผมคน ลูกผู้ชายไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลือดไทยแล้วก็พูดจริงผมเป็นคนตรงผมไม่หลบมีนายตำรวจคนหนึ่งครับยศใหญ่เลย มาบอกว่าขอลบโพสต์นี้ออกได้ไหม ทำไมครับมันมีชื่อ ของน้องคนนี้ อ่าคุณไปลงแล้วเขาเสียหายอ้าวก็เขาโกงผม
อ๋อ อืม
ขอนะครับ ว่าผู้หญิงคนนี้แจ้งความไว้ว่าผมไปลงให้เขา แล้วพอผมสืบเหมือนเขาเป็นแฟนกันอะ
อื
เหมือนเขาเป็นแฟนกันนะครับ
ม ค่ะ
เหมือนเขาเป็นแฟนกันครับ
อ๋อโอเคโอเคแต่ตอนเนี้ยพอมันมีมันมันอ่ามันมีปัญหาชื่อพินโยขันทองหลายครั้งแบบเนี้ยเราได้แก้ปัญหายังไงได้ปรึกษาทนายความปรึกษาคนที่รู้เรื่องกฎหมายหรือยังคะว่าเราจะแก้ปัญหายังไงคะ
แล้วผมพอ ผมก็เลยไปแจ้งความที่โรงพักนะครับสนแล้วผมก็ไลฟ์สดยืนยันแต่เรื่องทนายอะไร
เออ
ผมคนไม่มีเงินเดือนทำวันไหนก็ได้วันนั้นทำมาหาเช้ากินค่ำเลี้ยงลูกนะครับผมยังไม่มีทนายแต่ถ้าถึงจุดตรงนั้นผมก็ต้องอาศัยเอื้ออาทรแล้วครับทนายเอื้ออาทรช่วยผมครับผมไม่ใช่คนรวยคนมีตังค์
อ๋อ อ๋อ อ๋อตอนนี้ไปแจ้งความไว้ที่สอนออะไรคะ
วังทองหลางครับยืนยันตัวตนว่า พินโยมีจริงนามสกุลจริงแต่ที่ค้าขายออนไลน์ที่หลอกเงินไม่ใช่ผมแล้วเลขบัญชีไม่ใช่ของผมครับ
อืม อืมยืนยันที่สนวังทองหลางและพินโยขันทองคือคนนี้เลขประจำตัวประชาชนนี้ไม่เคยไปหลอกลวงใครไม่เคยใช้เลขเลขบัญชีนี้ให้ใครโอนชื่อให้นี่คือไปแจ้งความเป็นหลักฐานไว้แล้วใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็ไม่มีสินค้าเกี่ยวกับเสื้อผ้าเด็ก ไปส่งขาย
อ๋อ
ล่าสุดนี้นะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ภาคอีสาน
ค่ะ
ด่าผมแบบหยาบมากอะไรมากเหมือนกระดาษทรายเบอร์สิบอะครับ
อืม
หยาบกระดาษทรายเบอร์สิบ
อืมอืมอืม
ด่าผมเสียหายมาก
อืม
พ่อผมบอกน้องพี่อธิบายให้ฟังเขาบล็อกเฟซผมไปผมก็เข้าไปดู
อืม
พอผมปลดบล็อกเขาเขาปลดบล็อกก็ขึ้นมาเขาคงดูครับเดี๋ยวนี้เพราะเขาจะเป็นเพื่อนเฟซผมอยู่แต่ผมบอกน้องว่าพี่อธิบายให้น้องฟังแล้วน้องไม่รับฟังน้องมีแต่จะเอาเงินจะเอาแต่ก่อนที่น้องจะให้โอนเงินไปเขาน้องไม่
อืม
จริงจังเหมือนที่น้องมาต่อต่อว่าด่าพี่อ่ะ
อืม
น้องน้องทำให้พี่เสียหายมาก พี่บอกว่าคดีนี้พี่พี่ไม่ยอมหนูนะครับ
อืม
น้องด่าแล้วน้องไปแจ้งความพี่ พี่ก็ลูกมีพ่อมีแม่แต่สุดท้ายน้องมาด่าพี่หยาบมากถ้าพี่ไปด่าน้องนะญาติน้องแฟนน้องก็ต้องมาโกรธพี่
อืม
แต่นี่น้องด่าแบบที่ว่า เหมือนพี่ไปเผาบ้านพ่อบ้านแม่
เออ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 อันนี้ก็ไม่ถูกอันนี้ก็ไม่ถูกแต่ว่าตอนเนี้ยเราแจ้งความเป็นหลักฐานไว้แล้วนะว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปโกงคนอื่นจริงๆและจะให้เราเปลี่ยนชื่อพินโยขันทองเราก็ไม่เปลี่ยนเพราะว่านี่เป็นชื่อเราเองถูกปะคะ
พ่อแม่น้องอะ คนนี้อะ ครับ
เออ
ใช่จะโอ้ใครจะบ้าไปเปลี่ยนเราจะบ้านหนีคดีทำไมเราไม่ได้ทำผิด
อ๋อ
แล้วแล้วล่าสุดก็ยังมีเข้ามาครับอาทิตย์ละคนสองคนอยู่เงี้ยคือมันไม่จบไม่สิ้น
อ่ะ เออ อ๋อ อ
ผมไปแจ้งความตำรวจก็เหมือนว่า ผมไปปิดป้ายประกาศโฆษณา
อืม
เฉยๆครับ ใครจะไปตามให้ผมไม่มีเจ้าทุกข์ขึ้นโรงพัก
อืม อืม
ถ้าเกิดมีสักสิบยี่สิบคนรวมตัวกันขึ้น ไปแจ้งความกองปราบหรืออะไร กองปราบก็ต้องตามตัวผมก็ต้องมีการแถลงข่าวยืนยันตัวตนจริง แต่นี่ผมแจ้งความตำรวจ
ค่ะ
แล้วคนนั้นอยู่ใต้อย่างเงี้ยอยู่เหนือ เขาไม่มารวมกันเพื่อจะไปยืนยันตัวตนเหมือนเหมือนกลุ่มม็อบครับ
อืม
เขาไปจุ๊บทีเดียว
อืมอืม
เขาก็ต้องตามตัวบุคคลที่โดนร้องเรียน
อืมอืมอืม ใช่ใช่ใช่
แต่นี่มันก็เหมือนมันก็เหมือนลอยอยู่ครับ ผมถึงอยากว่าอยากให้คนที่เสียหายมา
อ่า
แล้วตัวผมไปยืนยัน
ค่ะ
แล้วก็พยายามให้ตำรวจตามหาบุคคลคนนี้ตามเลขธนาคารนี้
อ๋อ ค่ะ
เพื่อเอาตัวนั้นมารับผิดชอบตรงที่น้องก็เสียหายและผมเสียหายครับ
อืม อืมมันต้องทำแบบนั้นเนาะว่าคนที่เสียหายจากคนที่ใช้ชื่อพินโยขันทองเนี่ยต้องมารวมกันแล้วก็จะต้องชี้ตัวให้ถูกด้วยว่าคนนั้นเนี่ยพินโยขันทองที่ไปหลอกลวงเนี่ยไม่ใช่เราถูกไหมคะ
ใช่ ถูกว่าออกมารับผิดชอบ
อ๋อ
ใช่แล้วตามให้ตำรวจตามดำเนินคดีการทาง
ค่ะ
กฎหมายแล้วก็ ถ้าได้ก็เอามายืนยันแล้วก็รับผิดชอบน้องเขาไปแล้วก็มาดูว่าคนที่เสียมันคือใคร
อืมอืมอืมเรื่องราวเนี่ยความวุ่นวายเนี่ยมันเกิดขึ้นกี่เดือนละรวมเป็นระยะเวลากี่เดือนละความเข้าใจผิดเนี่ย
ไปดีกว่าแล้วครับ
โอ้เป็นปีแล้วเหรอโอ้
ไปเยอะครับ โดนทุกจังหวัดทุกอำเภอก็ว่าได้
ค่ะ อ๋อ
กระจายไปหมดแล้วครับ
อาต้อง เออเออเออต้องรีบจัดการรีบจัดการนะ
แต่ว่ามันมันไม่มีใครคือคำว่าเป็นตัวตั้งตัวตีเพื่อว่าเฮ้ยพวกเราโดนโกงมารวมกันปุ๊บเพื่อขึ้นโรงพักไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็เชิญตัวขอขอร้องผมไปยืนยันตัวตนผมแถลงข่าวว่าไม่ใช่ผมยืนยันความบริสุทธิ์ใจ
เออ อืม
มีชื่อจริงนามสกุลจริงนี้จริงแต่ความบริสุทธิ์ใจคือว่าผมไม่ได้หลอกไม่ได้โกงแล้วก็เอาผู้เสียหายขึ้นไปรวมแล้วเพื่อให้ตำรวจนะครับมีทุกประเทศไทยเราตำรวจเยอะนะครับสักกลุ่มสักก้อนสักองค์กรนี่ครับเพื่อตามหาบุคคลคนนี้ที่ว่าเขาโอนตังเราเช็คได้ว่าโอนธนาคารแล้วที่อยู่คนที่ไปเปิดบัญชีอยู่ที่ไหนตามไปแล้วลากคอมันมารับผิดชอบตรงนี้
อืม อืม ค่ะ เออ
แล้วมาขอโทษเขา ไม่ต้องขอโทษผมก็ได้แค่ผมอยากเห็นหน้าคุณผมอยากรู้ว่าเอาเอาสมองส่วนไหนคิด
ค่ะ เออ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 
เออขอโทษเขา
ค่ะเดี๋ยวยังไงเราจะต้องตามเรื่องนี้กับทางตำรวจดูนะคะว่าจะช่วยเหลือคุณพินโยขันทองยังไงนะคะเพราะเราเป็นพินโยขันทองตัวจริงเนาะจ้ะ
จะ แต่ถ้าจะให้ผมไปตามผมก็บอกว่าก็เหมือนเดิมแหละครับ
เออ ค่ะ
ก็เหมือนเดิมบางบางคนโดนที่ญาติเขาไปร้องเรียนตามโรงพักว่าญาติโดนค่ะบางทีสิ่งบางสิ่งบางอย่างคุณไม่ถึงตำรวจเขาก็ไม่ตามเรื่องให้คุณ
อืม อืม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 มันมีคนมีปัญหา
แล้วไม่มีคนร้องทุกข์มันก็ไม่มีคนตาม
เออ มีคนมีปัญหาแบบคุณเยอะเหมือนกันค่ะชื่อนามสกุลเหมือนกันแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่มีปัญหาอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
เชิญค่ะ
โทษนะฮะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีปัญหาไม่มีใครรวมตัวแล้วก็ทางตำรวจไม่ดำเนินตรงนี้ ผมบอกเลยว่าถ้าโลกไม่แตกสลายมันก็ไปอย่างนี้อยู่ทุกวัน
เออใช่
มันก็มีต่อเนื่องเพราะเฮ้ยเรื่องเงียบแล้วกูไปโกงใหม่อีก เฮ้ยเรื่องเงียบกูโกงอีกมันต้องเอาตัวตนตรงนั้นล็อกมาเลย
อืม อืม อืม
แล้วผมจะบอกนะครับว่าผมนายพินโยขันทอง แล้วก็ปู่ผมนี่ครับ พ่อของพ่อผมชื่อนายสุบินขันทอง
อืม
เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าสิบสองปีครับ
อืม
แต่มีบัตรประชาชนว่านายสุบินขันทอง อยู่ที่จังหวัดอุดรธานี แต่ผมไปล่าสุดที่อำนาจเจริญครับยังมีชีวิตอยู่
อืม
นายสุบินขันทองมีชีวิตอยู่คนสามแผ่นดินครับ เขียนอันเดียวกันอ่านเหมือนกันหมดทุกอย่างยังมีชีวิตที่อำนาจเจริญครับ
อ๋อ ชื่อนามสกุลซ้ำกัน ชื่อนามสกุลซ้ำกัน
เหมือนกันด้วย
เออแต่แต่เลขบัตรประจำตัวประชาชนคนคนละหมายเลขกันไม่เหมือนใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ไม่เหมือน
อันนี้อาจ
ไม่เหมือน
มีปัญหาใครมีปัญหาแบบแบบนี้ส่งข้อความมาบอกเราได้นะ แล้วเราจะได้ไปดูว่าควรที่จะแก้ปัญหาอย่างไร วันนี้ขอบคุณคุณพินโยมากนะคะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะแหม
ครับ ฝากติดตามด้วยครับตามผลงานให้ผมนะฮะ
บอกให้เปลี่ยนชื่อก็ไม่ยอมเปลี่ยนนะ โอเค ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ ผมจะไปเปลี่ยนทำไมอ่ะ
ไม่เปลี่ยน เออเออเออ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ฝากตามคดีให้ด้วยนะครับ ตามคดีให้ผมด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าดูแล้วชอบเนื้อหาเรื่องราวที่เรานำเสนอในช่อง Why Us นะคะ ช่วยกันกดถูกใจใน Facebook ของ Why Us หรือถ้าในช่อง YouTube กด Subscribe กดติดตามกันนะคะ กดค่ะ ชอบกดค่ะ ถูกใจติดตาม ถูกใจติดตาม สนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆออกมาแบบนี้บ่อยๆ สม่ำเสมอ ถูกใจติดตาม ถูกใจแล้วก็ติดตามค่ะ